ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินความไปทั่ว อันซุ่มรอๆมาเที่ยวมือนี่ยาวมันมาเห็ดผัวเด้อรอสีมันซื้อโลด ลาขเมยลาขเมย ขั้นแม่นเจ้าเลี้ยงสร้างเถ่าขายง่าได้กินค่ะเลี้ยงสร้างน้อยตายซ้ำคาบ่มี ขั้นแม่นมากับเย่ยมากับอีเถ่านี่สิพาไปกินซาบู แต่ถ้าเกิดว่ามาเจ้ามากรุ่นเดียวกันจะไปกินต้มมาม่าโลด อยากได้หยังบ่ล่ะเอี่ยสิหามาให้ก่อนคำอีเม อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ขับไปโรงเรียนบ่นองหรืออยากได้ค่าห้องเอี่ยสิหามาให้ให้เจ้าสุเนวบ่ได้ว่าถึงเอี่ยสิเป็นอีเฒ่าเอี่ยก็เป็นอีเฒ่าจริงใจเด้ ยิ่งใหญ่เอง มึงด้ามึงด้า บ่อยากลองคบเบิ่งบ่กับผู้สาวเท่า อยากมีผู้บ่าวรุ่นน้องเป็นคู่ครองใจ คันน้องบ่ตี ว่าไอ้นี่เท่าเกินไปเงินทองเอ่ยมีให้ใส่อยากได้อันไหนสิหามาสู่ มาเป็นเนื้อคู่สิโฮว่าเฟียนสำใด อีเท่าจริงใจอยากให้มาลองคบดู อยากหูจักเด้ คันใดหรือน้องเป็นคู่สิถอยหรือว่าสิสู้คันใดมาอยู่กับเอ้ยอยากลองเด้ อยากลอง มันสิดังปกปก บ่นอใจยามน้องสวนพี่หรือสิดัง ยามใดอยู่ไกลอีหลี อยากมีโมเมนต์นี้สักเท่าได้พวงซ้ำน้องก็อยากลองเบิ่งแน่บอกกับผู้สาวเท่า รับรองบ่เหงา อีเท่าสิเฝ้าเอาใจ รถบ้านมือถือ สิเป็นเงินซื้อให้ไหมอยากได้ยังสิหามาให้อีเท่าจริงใจ อันใด เป็นแฟนเฮ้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  น้อยก็ อยากลองเด้ออยากลองคบ มันสีดังปกปก บ่นอใจยามนอสวนพี่ หรือสีดังตับตับ ตับตับ ยามได้ยกไหล อยากได้พบเห็น สาวเท่าได้ผัวสำนอยบ่อยากลองเบิ่งแน่บ่ก็ผู้สาวเท่า รับรองบ่เหงา อีเท่าสิเฝ้าเอาใจ รถบ้านมือถือ สิเป็นเงินซื้อให้ไหมอยากได้หยังสิหามาให้อีเท่าจริงใจคันได้เป็นแฟน เดี๋ยว แอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกายแล้ว เราเข้าปากความยากบ่มีแล้ว เฮ้ย เบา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  ผัวกู หยอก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  ตุกติ๊กหน่อยหมอยลำดากตัวเล็กสเปคง่ายอุ้มได้ หอมหมดกันมาที่เนี่ย เอามาเด้อขาหอมเด้อ หอมนะเจ้า หอมละ200หอมละ200ได้อหอมละ200เฮาสิบ่มีการหึงหวงกันเฮาสิบ่หึงบ่หวงแบบพี่น้องแฟนเพลงพอมื้อนี้เฮามาเป็นมิตร บ่แม่นมิตรภาพมิจฉาชีพ ขอบคุณหลายๆค่ะ1 2 3 4 4 4 4 1 2 3 4 4 4 1 2 3 4 4 1 2 3 4 4 วังหันออกมาโตนี่มารุ่นหมู สูขึ้นมาซาแท้ ไปใส่มา คิดว่าจองโตสิมางามไหนก็ได้บ่ จองตัวอยู่นี่อยู่ศิลปินขึ้น5 ทุ่มครึ่งสูมา5 ทุ่ม 40สูคิดว่าสูจองตัวแล้วสูจะมางามไหนก็ได้บ่ ฮะ มาแล้วแล้วก็มายางรอว่าเป็นสอสอ บ่มากินเหล้ามาแลนไหม โอ้ยมันเบากันได้อยู่นะเลี้ยงสิ ลิ้นมาล่ะลิ้นมา แม่ก็บ่ได้ว่าดอกเขาจองตัวแล้วเขามาย่ำไหนก็ได้ โอ้บ่ได้ว่ากันดอกแนวมันนี่เนาะพี่น้อง แม่บ่ได้ว่าแม่เขาจองตัวแล้วไง พวกหนูมาตีหนึ่งก็ได้ เออ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขาเด้เขาจองตัวเป็นบ่ลูกเออเห็นบ่หนูจองตัวหนาพร้อมหนูมาโอ้ยเลทนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ปัญหาดอกลูก แม่ว่านะ ขอบคุณมากๆเลย ดูถูก เอาหน้าไม่แม่มึงดูถูกแม่ได้นี่ มึงไม่ได้ว่ากันไม่ได้ว่ากันนี่โตหนาแพงกูมูได้เป็นบ่ หายหากันแพงกันลูก ฮะ ยัง จะให้อีกดอก เฮ้ยจับเขาที่ละ เนี่ยก็ชอบจับชอบซื้อตลอดเลย เฮ้ย นี่ผู้ใดมาเหม็นแต่ถ่ายรูปป่ะจ๊ะ1 2 3 8 9 10 1 2 3 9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  โอ้ เศร้าเศร้าเศร้า เศร้าเขาเลิกกันเขาเลิกกัน100เดียวบ่500อยู่ใส่ บ่ใจมาก่อน เอาปะล่ะ เอาไปเอามาก็สิตีกัน มึงเจ้าคือบอกกับข่อยดีๆนะมึงเจ้าคือบอกนักเลงเถอะ ข่อยแหงย่านคนอยู่ เออมาสแกนเอาสแกน เจ้าใจปะ ใจปะเจ้า ใจคือข่อยปะ ข่อยมันใจ แล้วจะโอ้ ทำนี่ปะเนี่ย เขาหลามว้า หล่นไม่หล่นว้า ว้าว แต่ถ้าเขาหลามกับทั้งนี้ค่อยซ้ำเลยเนี่ย เขาไม่ปะเนี่ยไอ้ เขาไม่ปะ คือดำปีๆคือหีข่อยแท้ แต่ว่าห้ามกินอันนี้มันบ่ ห้ามกินอันนี้ให้กินทั้งใน โอเคข่อยเฮ็ดเองพร้อมขอบคุณหลายๆเจ้าใจบ่ เจ้าใจบ่ ขั้นเจ้าใจเจ้ากับป๋าค่อยออกมาเลย